สอนเก่งด้วยใช่ไหม ใครอยากจะเรียนภาษาอังกฤษก็ไปเรียนได้ ใช่ไหม ไปเรียนได้ เดี๋ยวจะไปเรียน
เดี๋ยวจะไปเรียน
แปลว่าอะไร เดี๋ยวจะไปเรียน เดี๋ยวจะไปเรียน เดี๋ยว ต่อจาน เดี๋ยวก่อน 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 ခဏ ခဏနေ เดี๋ยวจะไปเรียน เดี๋ยวဆိုတာ စကားဆက်။ ဒီက ဒီတစ်ခုကို သွားတော့မယ်၊ ဒီတစ်ခုမှာ ရောက်နေတယ်၊ ဒီတစ်ခုကို သွားတော့မယ်ဆိုရင် เดี๋ยวနဲ့ ဆက်တယ်။ အဲ့ဒါကကျတော့ เดี๋ยวจะไปเรียน တော့ จะသွားသင်မယ်။ အဲ့ဥစ္စာပေါ့၊ ဒါပြီးတာနဲ့ သွားသင်မယ်၊ ဒီလိုမျိုးသဘောမျိုး အဓိပ္ပာယ်ရတယ်။ เดี๋ยวจะไปเรียน ဆို စကားဆက်တစ်ခု တစ်ခုတည်း ဘာသာပြန်လို့မရဘူးနော်။ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเรียน ใช่ไหม ใช่ รับด้วยนะ รับด้วยนะ รับ รับ รับด้วยนะ รับ รับด้วยนะ รับด้วยนะ
ทำไม
ทำไม รับ ทำไม ทำไม ทำไมไม่รับ ต้องรับ ต้องรับ มีแฟนแล้ว เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไร มีแฟนแล้วก็สอนได้นี่ มีแฟนแล้วก็สอนได้ ใช่ไหม มีแฟนแล้วก็สอนได้ ดูอาจารย์ณัฐพร มีแฟนห้าคนก็สอนได้ 10 คน 10 คน มีแฟนแล้วก็สอนได้ ใช่ไหม ไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ล้อเล่น แต่คนนี้มี คนนี้ไม่มี ไม่มี มีแฟนแล้วก็สอนได้ ไม่เป็นไร ใช่ไหม อ๋อ ไม่มีเลย โฆษณา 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 ကြော်ငြာ โฆษณา။